สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกะโป๋ Channel ครับเป็นช่องที่ มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับมื้อนี้ ช่องกะโป๋ Channel นะครับมี พืชสมุนไพรนะครับมา นำเสนอ กับพี่กับน้องนะครับ ที่เป็นอย่างนั้น ตามเลยครับพี่น้องครับ พืชสมุนไพรที่ว่านี่ก็คือต้นนี้พี่น้อง สมุนไพรขจร นะครับ ดอกขจรพี่น้อง สมุนไพรขจรนะครับจัดอยู่ในวงของตีนเป็ดพี่น้องมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อ เช่นว่า สลิด นะครับขจรแถวภาคกลางเพิ่นเอิ้นจังซั่นพี่น้อง แถวนครราชสีมาเพิ่นเอิ้นผักสลิดนะครับ กะจร ขจรสลิดป่า ผักสลิด ต้นคาเลา นะครับหรือ ผักคิกพี่น้อง ทั้งแถวภาคอีสาน เอิ้นผักคิก นะครับเป็นลักษณะ ไม้เถาพี่น้องนะครับต้นขจรมี ถิ่นกำเนิดที่ประเทศจีนและอินเดีย จัดเป็นไม้เถาเลื้อยนะครับผาดพันธุ์ต้นอื่นอยู่พี่น้อง สามารถเลื้อยไปได้ไกลถึง 2-5 เมตร กำลังออกดอกฤดูกาลนี้พี่น้อง ถึงสิเป็นไม้ ป่านี่ก็สรรพคุณทางยานี่สุดยอดมาก ก็เลยอยากนำเสนอกับพี่กับน้องนะครับ มีเถาขนาดเล็กนะครับลักษณะกลม นี่พี่น้อง กลมสีเขียวเถาอ่อนสีเขียว และเหนียวมาก เถาขจรนี่เหนียวมากๆพี่น้อง นี่เถาแก่เพิ่น ส่วนมากก็ติด เถาแก่สีน้ำตาลพี่น้องนี่ เถาแก่สีน้ำตาลนะครับ ยอดอ่อนใบอ่อนนะครับมีขนปกคลุมสีขาว เบิ่งยอดอ่อนพี่น้อง ใบอ่อน ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับ ปักชำ หรือสิปักชำเคียปักชำกิ่งเพิ่น นะครับพบทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ตามป่าดิบแหล่งป่าเบญจพรรณป่าละเมาะป่าเต็งรัง ลักษณะใบพี่น้อง เป็นใบเดี่ยวออกคู่ ใบเดียวเต้าออกคู่กัน ตามขอ ลักษณะ รูปลักษณะของรูปใบเป็นรูปหัวใจ นะครับเป็นลักษณะรูปหัวใจปลายแหลมโคนเว้า คล้ายๆกับต้นใบโพธิ์หรือใบพลู ขอบใบเรียบ นะครับ มีความกว้าง 4 ถึง 7.5 เซนติเมตรยาว 6 ถึง 11 เซนติเมตร ความกว้างของเราเต็มที่พี่น้องประมาณนี่ เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่ง ก็บ่แม่นใหญ่ปานใดก็พอดีๆ นะครับ ประมาณ2 นิ้วครึ่ง3 นิ้วนี่ ดอกออกดอกเป็นช่อแบบกระจุก นะครับนี่ดอกของเราพี่น้อง ออกดอกเป็นช่อแบบกระจุก หรือออกเป็นพวงตามซอกใบหรือตามขอ ในหนึ่งช่อจะมีดอกย่อย10 ถึง 20 ตั้งดอกก็มีหลายกว่านั้นตั้งดอกก็มี7 8 ดอก10 ดอกนี่พี่น้องเบิ่งชัดๆ จังสิบ่สับสนนะเพราะว่าพืชนี่จำเป็นต้องเบิ่งดอกจำเป็นต้องเบิ่งใบและเถา เพราะว่าทุกสัดส่วนของสมุนไพรย่อมมีสรรพคุณทางยาพี่น้อง ลักษณะผลฤดูกาลนี้มันมีผลออกผลเป็นฝัก นะครับกลมยาวปลายแหลม ผิวเรียบสีเขียว คือฝักอ่อนสีเขียว แก่มากออกสีน้ำตาลแล้วก็แตก ในข้างในผลมีเมล็ดจำนวนมาก นะครับทุกเมล็ดสีน้ำตาลแล้วก็ปลายของเรามีผูสีขาว เป็น ที่สังเกต นะครับผู้ตัวนั้นก็จะปลิวไปตามลมเพื่อการขยายพันธุ์พี่น้อง สรรพคุณทางยานะครับ ดอกยอดอ่อนช่วยบำรุงหัวใจบำรุงโลหิต รากช่วยรักษา โลหิตเป็นพิษ แก่นและเปลือก ใช้เป็นยาบำรุงธาตุในร่างกาย ดอกและยอดอ่อน มีวิตามินสูงนะครับรับประทาน เป็นประจำ จะช่วยให้สายตาดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับกินอยุสุมือกินอยุตลอดบำรุงสายตาพี่น้อง กินประจำจะให้บำรุงสายตา เป็นอย่างดี นะครับ ดอกนะครับช่วยรักษาหวัด ที่เกิดจากการตากลม หรืออากาศเย็นนะครับดอกยังช่วยบรรเทาอาการ เวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน นะครับ รากนำมาฝนหยอดตาแก้ตาอักเสบตาแดงตาแฉะตามัว นะครับดอกมีรสเย็นขมนะ และหอมช่วยบำรุงปอด ขับเสมหะแก้เสมหะ และโลหิต แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อช่วยในการขับถ่าย ยังช่วยในการดับพิษทั้งปวงพี่น้องนี่คือสรรพคุณทางยาของเราแล้วก็มีอีกหลายข้อ นะครับ นี่คือสรรพคุณทางยาของ ต้นดอกขจรพี่น้องหรือดอกขิก เป็นสมุนไพรอันทรงคุณค่านะครับมีการนำมาใส่ตั้งแต่สมัยเก่าก่อนพี่น้อง นะ กินเป็นผักรักษาโรคภัยต่างๆนี่กำลังออกดอกพี่น้อง ครับนี่ประมาณนี้ พี่น้องชอบวิดีโอนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel นะครับ กดกระดิ่งนำท่านยังจะบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป ครับมื้อนี้ อำลาพาจากพี่น้องนะครับด้วยภาพของ ดอกขจรพี่น้อง บ่าวกะโป๋ ทีมงานกะโป๋ Channel นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม